ครับผมกราบสวัสดีครับผมอ่าผมชื่อต้าครับผม ก็อยู่บริษัท Fedfe Boyband ครับผมอ่าหวัดดีด้วยเร็วหวัดดีเออเออหวัดดีด้วยเออชื่ออะไรเนี่ยครับผมก็ บริษัท Fedfe Boyband ก็ตอนนี้งานหลักๆทำอยู่สองอย่างครับอย่างแรกก็คือทำไอ้นี่ครับโซเชียลมีเดียครับหรือว่าเป็นโฆษณาครับที่ฉายเฉพาะทางอินเทอร์เน็ตครับมันเหมือนโฆษณาที่ on air ในทีวีแหละครับแต่ว่าอันนี้ก็คือฉายตามอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยก็มีบริษัทสินค้าต่างๆก็มาจ้างทำครับแล้วก็ธุรกิจอีกอย่างครับที่ Fedfe ทำก็คือว่า ทำเป็นแบรนด์เสื้อผ้าครับมีเสื้อยืดนี่ครับอ่าแล้วก็มีหมวก กระเป๋าอะไรเงี้ยครับ ครับก็ ผมเรียนคณะไอ้นี่ครับเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนครับ อ่าก็เหมือนเรียนเป็นเกี่ยวกับการทำข่าวครับจบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ แต่ว่า ความรู้ส่วนใหญ่ที่ได้มาใช้ในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นความรู้ที่หาเองครับได้จากนอกห้องเรียนได้จากการไป ฝึกงานนอกจากที่เราจะหาความรู้ใน ห้องเรียนแล้วอย่าลืมครับ หาความรู้นอกห้องด้วยครับซื้อหนังสือมาอ่านครับที่กินเหล้า สี่ร้อยห้าร้อยกินได้ครับซื้อหนังสือซื้อโปรแกรมดีๆมาทำทำไมทำไม่ได้ครับ นะอย่าอ้างครับ ครับผม
Competition, no, you're gonna find it hard to cope with living on your own. Oh, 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 oh.
การเริ่มต้นสายอาชีพครับมันก็เกิดจากที่แบบว่า เราแบบว่า มันต้องบางที ก่อนเราจะออกวิ่งฮะเราอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบวิ่งบูมบามเราต้องสำรวจเส้นทางก่อนชอบอะไรเราก็ไปทำสิ่งนั้นอะไรเงี้ยทำให้มันเป็นงาน แล้วเราทำงานที่เราชอบอะมันก็จะไม่เหนื่อยครับมันจะเหมือนว่าเราแบบ ได้ทำสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วสุดท้ายมันได้ตังค์อีกมา เลี้ยงดูพ่อแม่มาสร้างครอบครัวอะไรเงี้ยครับก็เลย อ่ะก็ย้อนกลับมาหาว่า ตัวเราเราชอบอะไรอะไรเงี้ยครับคิดว่าเอ้ยเป็นคนชอบดูหนัง แล้วบวกกับตลก ก็เลยคิดว่าเอ้ยหนังตลกไงอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่า หนังตลกหรือว่ารายการ รายการทีวีก็ได้ที่ตลกอะไรก็ได้ที่ให้ความบันเทิงฮะการทำรายการทีวีเนี่ย คือสิ่งที่ชอบ สิ่งที่รักฮะแล้วก็จะทำมันเป็นงานแล้วได้เงินด้วย ไปเจอคำหนึ่งครับของ ของคอลัมนิสต์ชื่อดังครับเขาชื่อพี่บอบูครับ คือตอนนั้นก็ตามอ่านคอลัมน์เขาแล้วก็ ในหนังสือพิมพ์สตาร์ซ็อกเกอร์ครับเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยเป็นคนชอบดูบอล มาก แล้วตอนเนี้ย งานที่เขาทำเนี่ยก็คือการดูบอล ดูบอลเพื่อเอามาเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับฟุตบอล มาวิเคราะห์วิจารณ์ในโลกฟุตบอลครับ มีแบบถูกบริษัทส่งตัวไปดูบอลถึงประเทศอังกฤษ แถมได้เงินเดือนเขาบอกว่า ชีวิตผมมาแม่งโคตรมีความสุขเลย ผมได้ทำในสิ่งที่ผมชอบทำอยู่แล้วแถมได้ตังค์อีกทำสิ่งที่ชอบเป็นงานอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบเฮ้ย แบบ พี่คนนี้แม่งน่าอิจฉาว่ะ
We could do this all night.
การรวมกันครับก็เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนครับเพื่อนกันมานานแล้วครับแล้วก็ ค่อนข้างจะชอบอะไรคล้ายๆกันชอบ เพลงคล้ายๆกันหนัง อะไรเงี้ยครับแล้วก็ เส้นทางสายอาชีพที่อยากทำก็เนี่ยครับด้านทำรายการทีวีก็ชอบคล้ายๆกันก็ ชักชวนเพื่อนๆครับเฮ้ย เรามารวมตัวกันดีกว่าใครถนัดอะไรตำแหน่งอะไรก็มารวมกันแล้วก็ เฮ้ยรวมกลุ่มกันเป็นชื่อ Fedfe Boyband ผลงานของ Fedfe ครับที่ผมชอบที่สุดก็คือ ผลงานนี้เลยครับถึงก็ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์มาแล้วครับก็คือการปล้นร้านทองที่เยาวราชครับผมก็เราวางแผนมาอย่างดีครับก่อนที่เราจะก้าววิ่งเนี่ยเราก็หยุดวางแผนว่าเราจะหนีไปไหนเราก็หนีไปที่เขมรครับแต่ไม่ใช่ครับล้อเล่นครับเราไม่ใช่โจรครับ จริงๆแล้วชอบ ผลงานผลงานแรกเลยครับ ผลผลงานแรกของตัวเองนะครับ มันชื่อคลิปว่ารายการ Fedfe อย่างกับบอยแบนด์ตอนที่สองครับ ที่เราแบบว่า ทำกันดิบๆฮะใช้กล้องแฮนดี้แคมเก่าๆแล้วก็ แต่งตัวกันบ้านๆฮะแล้วก็ ถ่ายแล้วก็เราตั้งใจตอนนั้นคือทำแค่ว่าเป็น demo ไว้เสนอ ตามช่องทีวีต่างๆเสนอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าแล้วก็กะว่าเอ้ย อันนั้นมันทำเป็นเทปที่สองครับเราก็คิดว่าแบบเฮ้ย เทปที่สองมันก็ยังไม่ดังหรอก น่าจะดังไอตอนทำไปถึงตอนเทปที่สิบแล้วอะไรเงี้ยฮะแต่ปรากฏว่ามันดังตั้งแต่เทปที่สองเลยแล้วพวกเราตั้งใจที่จะแบบเสียดสีความซ้ำซากความชอบปรุงแต่งของรายการทีวีทั่วไปครับก็คนก็เลยชอบแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนช่วยกันแชร์กระหน่ำบอกเล่ากันปากต่อปากอะไรเงี้ยครับ ก็คือพอ ทำแค่ตอนที่สองมันก็เป็นกระแสในอินเทอร์เน็ตเลยครับแล้วก็เริ่มมี คนยอมรับแล้วก็มี สินค้าเข้ามาจ้างทำโฆษณาอะไรเงี้ยครับ ก็เนี่ยเป็นคลิปที่ภูมิใจมาก
จะพาเธอไปดำน้ำดูปลากระลังช่วยดูว่าช่วยดูว่าช่วยดูว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอก่อนทำไมกูว่าทะเลที่นี่น้ำเน่าอ่ะ
ครับก็อยากฝากครับน้องๆที่แบบว่า อ่ะ แบบเหมือนค้นพบตัวเองแล้วว่าเออเราก็ชอบกันคล้ายๆกับพี่ครับชอบแบบว่าความบันเทิงไร้ขีดจำกัดนะฮะ แบบอยากทำเกี่ยวกับด้านบันเทิงต่างๆอ่ะไม่ว่าจะเป็น ทำรายการทีวีทำ โฆษณาทำหนังหรือว่าทำแมกกาซีนหรือว่ารายการวิทยุอะไรเงี้ยที่อยู่ในแบบ วงจรความบันเทิงนะฮะ ก็อยากฝากว่าอยากให้ ถ้าเราถ้าเราอยาก เป็นอะไรแล้วฮะแบบค้นหาตัวเองให้เจอครับแล้วเราก็ มุ่งมุ่ง ไปทำมันให้ได้ครับหาความรู้ของมันฮะ หาไอ้นี่ครับ input เข้าไปในหัวเยอะๆครับ input คืออะไรก็คือ หาความรู้ หาข้อมูลครับก็คือ ฟังเพลงเยอะๆครับดูหนังเยอะๆดูสื่อเยอะๆอ่านอ่านหนังสือเยอะๆครับแล้วก็ที่สำคัญครับ เปิดใจฮะคืออย่าอย่า อย่า artist มากครับเราเรา เวลาเราทำสื่อฮะเราให้คนแบบ ทั่วไปดูครับเราไม่ได้ทำให้เราดูคนเดียวครับ ไอ้ทำให้เราดูคนเดียวงาน art ที่เป็นของตัวเองเนี่ยมันก็ดีครับแต่ว่าเก็บไว้เป็นแบบว่างานอดิเรกส่วนตัวครับเราก็ต้องมีแบบ งานที่แบบทำมาหากินบ้างครับก็คือเปิดใจก็คือหมายถึงว่า รับสื่อหลายๆแบบ ฟังเพลงอย่าฟังแนวเดียวครับฟังหลายๆแนวดูหนังหลายๆแบบอะไรเงี้ยครับก็ พยายามแบบ ไปเรียนรู้ฮะชีวิตของคนทั่วไปว่าเขาชอบอะไรแล้วก็ คนที่เราจะทำสื่อให้เขาดูฮะว่าเขาชอบอะไรเราก็เออ ต้องทำให้เขาดูอะไรเงี้ยครับมีอย่างหนึ่งสำคัญก็คือการหา หาลายเซ็นตัวเองให้เจอครับหาเอกลักษณ์ของงานตัวเองครับ คือ พยายามฮะก็คือทำไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ครับแล้วก็พยายามหาว่าเอ้ย สิ่งที่เราถนัดหรือว่าเอกลักษณ์ของเราในงาน ที่เราทำเนี่ยมันคืออะไรพยายามหามันให้ได้ครับ สิ่งนี้ที่มันจะทำให้เรา โดดเด่นครับแล้วก็ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้แล้วก็ จะเด่นขึ้นมาจากการแข่งขันทั่วไปครับ ก็เนี่ยครับฝากเท่านี้ครับ
I got a great girl, and occasionally save the world. So why can't I sleep?
You elected me on a single platform. I will defend this country at all costs.
ต้องเดินไปสั่งเล่นน้ำแต่เหมือนลูกจ้างผมมาไม่เข้าใจ อยากกินก๋วยเตี๋ยวสักชาำ อย่างอีมาสอนให้ฉันทำไม อยากเป็นเส้นเล็กสองชามเธอมีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกบ้างหรือไม่ คำตอบมาตามคลื่นลม อย่าทำเป็นคนเรื่องมากจะได้ไหม